อัสสลามุอะลัยกุมชาวซานองฮาลองชิลตอนนี้เราอยู่ที่เข้ขบมาวิ่งที่งานบึงหนองบอนมาเยี่ยมดอนโทมัสซิโนข้างซ้ายผมแล้วก็ดอนโทมัสซิโนบอกว่าเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวโต๊ะฟะห์สิ
เด็ด
เดทก๋วยเตี๋ยวกะทิโต๊ะฟะห์สิกูกินตั้งแต่รุ่นมะเขายังกินแล้วก็พายเรือในคลองเข้ขบตรงเนี้ย
มะพายเรือ
มะเขาโต๊ะฟะห์โต๊ะฟะห์
อ๋อนึกว่ามาบังยู
มะบางยูก็พายเรือเหมือนกันแต่ก่อนเขาไปไหนเขาไปเรือดิสวนกันพายปุ๊บจะพายสมมติจะพายไปบ้านกีมุดเนี่ย
อ๋อ สวนกัน อ่า
เจอโต๊ะฟะห์กลางทางเอ้าโต๊ะฟะห์แวะครึ่งวันนู่นมากระเร็บถึงบ้านกีมุด
อ่า
นี่แต่ก่อนเขาอยู่ในเรือ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็3เจนละ
อันนี้รุ่นหลานแล้ว
รุ่นหลานตรงมีเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยตั้งแต่อายุ16โต๊ะเขาขายตอนนี้เขา46ก็30 ปีอาบที่อยู่บนเรือแล้วพอลาบนเรือเขาใช้ไม้ฟงไม้ฟืนอะไรอย่างนี้ถางป่าหมดเลยพอถางป่าหมดใช้ไม่ได้แล้วต้องใช้แก๊สเนี่ยป่าตรงเนี้ยที่มันไม่รกเข้ขบแต่ก่อนเป็นป่าหมดเลยนะตอนนี้ไม่รกเพราะว่าเขาเอามาทำไม้ฟืนนี่แหละ ลูกค้าประจำ FC ตั้งแต่16ตอนนี้76 FC ก๋วยเตี๋ยวโต๊ะฟะห์ค่อยเดิน
เนี่ยนะลูกค้าประจำ
ใช่เนี่ยโต๊ะเนี่ยซูโบแล้วออกเดินมาเรื่อยๆดิ
อ๋อ โต๊ะมากินบ่อยไหมจ๊ะ
บ่อยไหม ทุกวันกินทุกวันนะไม่เบื่อนะ
มาทุกวันเลยนะ สามเวลาหลังอาหารเลย
กินตั้งแต่สาวๆนะ
บังเขาว่าบังเขาอายุ
อายุ 16 46 30 ปีที่จำได้คอแห้งเดี๋ยวกินน้ำส้มบ้านไร่ก่อน
16ตอนนี้ 46 30 ปี
น้ำส้มบ้านไร่น้ำส้มแท้คัดเกรดกำลังจะก้าวสู่ขวดที่14 ล้านมีมาขวดเดียวจะแบ่งโต๊ะซ่าโต๊ะฟะห์ไม่ได้อร่อยมากเปิดต่อมรับรสช่วงเช้าๆแล้วก็อันนี้เป็นเครื่องตัดสุนัตโดยอัสลามเมดิคอลคลินิกใครอยากสิบแบบไร้เลือดมีลูกมีหลานแล้วอยากจะ happy กับการตัดสุนัตลองเอาเนี่ยไปเป็น choice ในตัวเลือกได้นะจ๊ะ
คิดเองได้ไหม
ขีบเองเลือดกระจายดี ไม่ได้นี่ยูจะไปขีบเองไม่ได้ยูบอกเฮ้ยมึงซื้อให้กูอันสิวะ
ไม่ได้นะ เออ
จะไปขีบไม่ได้ต้องให้หมอแล้วก็ข้างบนเนี่ยอยู่ข้างๆมึงยูเลยมึงฮาบิบโตเบ้ฮาบิบโตเบ้สนับสนุนให้วัยรุ่นมุสลิมไทยใส่โตเบ้นี่ยูใส่กระสบันสวยๆเลยทุกอย่างในการจัดเรียงอ่ะมันเหมือนกับว่าเขาเรียงได้เป็นระบบมากเลยเพราะว่าตอนที่เขาขายอยู่ในเรือพื้นที่มันจะแคบพอพื้นที่แคบเนี่ยการปรุงการอะไรเนี่ยหันไปทางซ้ายต้องเจอน้ำเชื่อมหันไปข้างหน้าต้องเจอกระเทียมเจียวมันต้องเป็นแบบนี้ระบบต้องเป็นแบบนี้แล้วก็จะขึงขังนิดนึงเหมือนกับว่าเขาเสิร์ฟในเรือแต่ก่อนเนี่ยมันจะต้องใส่ใจนิดนึงเพราะเรือโคงเคงไปโคงเคงมาดังนั้นเนี่ยเขาจะมีสมาธิกับการทำดูหน้าเจ้าของเห็นไหมขึงขังขึงขังอย่างกับเชฟเหลา5
ไม่ได้
ดาวเห็นไหมเห็นไหมนี่เอาแอบยิ้มล่ะเฮ้ย เขาอยู่ในซอยเฉลิมพระเกียรติ 62อยู่ตรงบ้านบางยูอ่ะลอง
มันอยู่แถวไหนอะเสียงเกียรติมัน
search บ้านบางยูพิมพ์บ้านบางยู ไม่ขึ้นเฉลิมพระเกียรติ62ก็คืออยู่แถวแถวเข้ขบอ่ะเขตดอกไม้
เขตดอกไม้
ไอ้แขวงไม่ใช่เขต
แขวงดอกไม้
แขวงดอกไม้เขตประเวศ
ปักหมุดว่าร้านก๋วยเตี๋ยวโต๊ะฟะห์เฉลิมพระเกียรติ62ขึ้นแล้วก็เข้ามาเฉลิมพระเกียรติ62ปุ๊บสังเกตขวามือเห็นเลย
แม่นจะมีอะไร เห็นมึงยีอยู่
เห็นบางยีอยู่แต่ถ้าเห็นโต๊ะฟะห์ไม่ได้นะโต๊ะฟะห์เสียแล้วถ้าเห็นโต๊ะฟะห์บางยีต้องไปนู่นแล้วแหละ The Ghost แล้วก็เขาบอกว่าเฮ้ยต้องชิมก่อนปรุงนะชิมก่อนปรุงแล้วดู
กะทิเขาคนอย่างนี้เลยวะ
กะทิ ข้นเป็นน้ำวุ้นเลยโอ้ยข้าวไม่ต้องเยอะหรอกครับพอเดียวครับจานเดียวพอครับนี่โอ้ยมาเป็นชุดมาเป็นชุดไอ้เฮ็ดมาเป็นชุดใน
จานเดียวพอครับจานเดียวครับว้าวมานี่เลยโอ้โห
เมนูเด็ดก็เมนูเด็ด
หม้อไฟอันนี้น่าจะเป็นเมนูใหม่มึงยูหิวดูสั่งดูมึงยูสั่งดิ อุ้ยซุปเนื้อมาเป็นมะเขือเลยอ่ะ โอ้ยมีของนี่อะไรครับเนี่ย
ต้มเนื้อ
ต้มเนื้อและอันนู้นนะครับ
ซุปเนื้อค่ะ
โอ้โหมีทั้งต้มเนื้อทั้งซุปเนื้อเลย
เยอะมาก
ยังเยอะต้องรีบคนเว้ยต้องรีบคน กะทิมันจะเป็นแบบเหมือนกะทิจริงๆอ่ะ
นี่แหละก๋วยเตี๋ยวที่โบราณเป็นอย่างนี้
เหมือนหัวกะทิเลยอ่ะ
เหมือนหัวกะทิแบบหัวแบบข้นๆมาเลยอ่ะอยู่บอกว่ามึงค้นให้ทั่วค้นให้ทั่ว
ใช่
ไม่มีที่วางแล้ว
ไม่มีที่วางแล้วขอบคุณมากครับมึงยีอันนี้ไม่ต้องปรุงเลย
อ๋ออันนี้
อ๋อเดี๋ยวผมขอชิมก๋วยเตี๋ยวกะทิไม่เจอนานเอาจริงๆไม่ได้เจอนานนะก๋วยเตี๋ยวกะทินะบิสมิลลาห์ กะทิมันคือกะทิในตำนานอะกะทิแบบว่าเฮ้ยมันเป็นหัวแท้ๆมันไม่ใช่กะทิกล่องแล้วเอามาเคี่ยวน้ำอะไรเงี้ย แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแกงเว้ย ยังจับหลักไม่ถูกอยู่เอาช้อนนู้นมาใส่ช้อนนี้ช้อนนี้ใส่ช้อนนู้นทำไมวะเดี๋ยวชิมเนื้อในก๋วยเตี๋ยวแกงก่อนบิสมิลลาห์ มีน้ำเชื่อมเหมือนในสองจานเนี่ยมันมีน้ำเชื่อมเว้ยน้ำเชื่อมมันจะหอมๆใบเตยนิดๆนี่ใส่น้ำเชื่อมด้วยป่ะเจ๊เนี่ย
ใช่ค่ะเพราะว่าเราจะปรุง
น้ำตาลหรอกนี่ไง
เฮ้ย
นี่ไง
แม่งเดาถูกเว้ย
กูเดาถูก <laughs> นี่ไงนี่ไงเขาเคี่ยวน้ำเชื่อมไปเนี่ยเคี่ยวน้ำตาลไอ้โบราณเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้น้ำตาลทรายเขาใช้น้ำตาลมะพร้าว ผมกินแล้วมันหอมนี่ไงเฮ็ดไอ้กูเดาถูกเฉย
อ๋อ
มึงอยู่กินไม่ผมกินแล้วผมรู้สึกได้เลยจริงๆรู้สึก
แหมพูดใหญ่ เดาถูก
เดาถูก
ทำเป็นดู
ชิมเลยชิม
เฮ้ย ทำเป็นเซียน
ไอ้ที่บอกว่าไม่ต้องชิมชิมก่อนปรุงก็คือเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งไปปรุงมา
วันนี้ไม่ต้องปรุงเลย
ปรุงมาทีหนึ่งแล้วก็กิน
ถึงปุ๊บ อ๋อเขาปรุงมาทีทิ้งแล้วนะ
อืม
แล้วก็ลองกินดูถ้าไม่ถูกใจก็เติมอะไร
แต่ว่า base ของคนไทยเขาน่าจะ base ประมาณเนี้ยพายเรือปุ๊บเนี่ยตัวฟ้าก๋วยเตี๋ยวถ้วยไม่ปรุงไงปรุงเรือคว่ำดิ
อืม
เรือมาสวนไปสวนมาต้องรีบกินรีบไป
คนมารอกินเนี่ยนะ
เป็นแก้วไง อ่า
ก๋วยเตี๋ยวยังไม่เสร็จเลยนะ
อ่า
กินที่บ้านก็จะออกพายเรือบางทีก็พายเป็นนิดเดียวหมดแล้วคนมารอกินที่บ้าน
นั่น
คือยังไม่ได้ลงเรือก้าวบันไดลงจากบ้านตัวฟ้าเส้นเล็กเรือยังไม่ทันติดเลยพอไปวิ่งไปได้สัก500 เมตรหมด เฮ้ยน้ำเขาไม่ต้องปรุงจริงว่ะ
โหไม่เสียแรงที่มึงยูแนะนำมา
ไม่เสียแรงมึงยูอ่ะตอนแรกมึงยูผมจะนัด9 โมงเขาบอกร้านเสร็จแล้ว9
อ่า
โมงยูบอกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง9 โมงครึ่งดิรอดอกแตกก่อนดอกแตก
โอ้
ซุปเนื้อโคขุน
ได้แล้วเนี่ย
อันนี้ต้มเนื้อแบบดิบๆอันนี้สูตรของทางร้านสูตรโต๊ะฟ้า40 ปีคือใส่มะเขือใส่หัวหอมใหญ่แล้วก็เคี่ยว อันนี้พอกินปุ๊บมาลอยมาเลยอย่าให้ซันเลยเลยมากิตูมียันเหมือนบ้านงานอ่ะ
เออ เอออ๋อ
ซุปรสชาติบ้านงานอ่ะบ้านงานโบราณโบราณนะไม่ใช่บ้านงานสมัยใหม่นะ โล่งดูเอ็นดิดูเอ็น
ของโปรดเลยเด็กของโปรดเฮ็ดของโปรดฮัด้เฮ้ยของโปรดเฮ็ดนี่
เฮ ย
ของโปรดมันเลยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยมึนบ่อยไอตัวเนี้ยมึนบ่อย ชอบกินมัน
เฮ็ดมันกินยานะเว้ย
อันนี้เป็นต้ม
กินยาทุกวัน
ตัวเดียวกันเนี่ยผมก็กิน
กำลังกินเนื้อติดมันเพลินๆมึงอยู่บอกมึงอย่ากินเยอะมึงอย่ากินเยอะนะกูไขมันเนี่ยหมอว่านี่เสียอารมณ์เลยแต่ว่ายังไม่หยุดอันนั้นเป็นต้มโค้งกูชิมไปคำหนึ่งตะกี้ happy ว่ะ
เขาบอกว่าจะกลับตั้งเมื่อวานก็ไม่เห็นกลับ
เนื้อมันเหมือนไม่มีมันแต่มันนุ่มอ่ะลองชิมดูไอ้ที่นี่ก็จะจ้องแต่ปลาหมึก เนื้อไม่มีมันนี่อย่าท้อนะไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีนุ่มๆนะเฮ้ยนุ่มว่ะ happy หมดเลยของกะเพราเนื้อเปื่อยที่อยู่ข้างในนั่นนะจ๊ะยูเคยกินไหมเนี่ยกะเพราเนี่ย งอ
เป็นไง
งอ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 โต๊ะบอกมึงเป็นไรวะ เป็นอะไรของมึงวะ อันนี้จะเข้าเครื่องหน่อย มีรสชาติของเนื้อตุ๋นแล้วก็ไปเข้าเครื่องกระเทียมเข้าเครื่องพริก
เนี่ยนะ
อันนี้หม้อไฟนี่น่าจะมา adapt apply จากรุ่นสู่รุ่น
สโล่งไง
มึงดูเหงื่อกูดิล่ะ
ไม่ได้ดูเหงื่อได้กลิ่น
ได้กินเลยใช่ปะเหงื่อมันเป็นเหมือนดัชนีชี้วัดความแซ่บอะอุ้ยมาอีกอุ้ยยังไม่จบ
นั่น อันนี้อะไรครับเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
มาร้อนๆเลย อันนี้เขาบอกว่าเป็นเมนู new release new release คือเมนูใหม่ที่เขาลองหัดทำจากประสบการณ์ที่เขามีฟ้ามะเขาแล้วก็มารุ่น 3 รุ่นบังเขาก็ดูเหงื่อเอาแล้วกันว่าแซ่บหรือเปล่าปะเก็นแตกอะถ้าเป็นแบบว่าหมอมถนัดแดกเขาบอกปะเก็นแตก
เครื่องร้อนไง
หอมกระทะหอมกระทะมีของกู happy เลยว่ะสำหรับร้านโต๊ะฟะมึงจ้องอะไรอยู่ตะเกียมึงจ้องอะไรอยู่ตะเกียมึงจ้องอะไรอยู่จ้องปลาหมึกเดี๋ยวชิมน้ำเย็นตาโฟนิดนึง เดี๋ยวกินมือซ้ายดราม่าอีกนี่ซอสเย็นตาโฟทำเองป่ะจ๊ะเนี่ย เอา เดาถูกอีกกูเย็นตาโฟจบนะ
จบทุกอย่างอ่ะ
จบ นี่เขาเป็นเนื้อเฉพาะเนื้อเฉพาะ สูตร50 ปี 50 ปีอุ้ย
เนี่ยเนื้อชิ้นเนี่ยเมื่อ50 ปีที่แล้วก็ยังอยู่
ไม่ใช่ไอ้ครับฟอสซิลแล้วมึงก็บ้า ก๋วยเตี๋ยวโต๊ะฟะห์สมแล้วที่อยู่ได้ 50 ปี แล้วก็สมแล้วที่บังยูติดตลอดเลย
เออ
ทั้งก๋วยเตี๋ยวกะทิผมว่าทุกอย่างแม่ง happy เลยแล้วมันมีเรื่องราวเว้ยเรื่องราวมันหมายความว่าสิ่งที่ผมชิมไปเนี่ยเฮ้ยแม่งมีน้ำเชื่อมอันนี้เฮ้ยแม่งเหมือนกับถั่วแม่งสดๆอะไรเงี้ยมันมีเคล็ดลับในอาหารตลอดที่เขาไม่ทิ้งเลย 50 ปีที่ผ่านมาแล้วก็จะอยู่ตลอดไปอินชาอัลลอฮ์
แล้วจะอยู่เป็นตำนาน
และจะอยู่เป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจรุ่นที่ 3 ละ 4 5 6 อินชาอัลลอฮ์ทำได้และเจอกันซานองฮาลองชิวถ้าใครเห็นโต๊ะฟะห์อยู่ตรงหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวยานะอันนั้นโทรเรียก
เออ
The Ghost เลยนะ